เอ็นข้อมืออักเสบแต่ต้องทำคอมทุกวันทำยังไงดี อย่างแรกเลยเราจะต้องปรับ station พื้นที่การทำงานของเราค่ะ ลอง search Google เล่น ๆ ก็ได้นะ ergonomic หรือว่าการยศาสตร์นะคะ มันคือการจัดตำแหน่งโต๊ะทำงานให้อยู่ในแนวที่สรีระเรารับภาระน้อยที่สุดเนาะง่ายๆเลยก็คือ โต๊ะควรจะอยู่ในระดับที่ หนึ่ง ไหล่เราไม่ยักขึ้นอย่างนี้ไม่สูงเกินไป อันที่ สอง คือข้อศอกงอประมาณตั้งฉากพอดีไม่แหงนขึ้นมาอย่างนี้ หรือว่าอยู่ต่ำลงไปจนแขนกึ่งเหยียดนะคะ อันที่ สาม ก็คือส่วนใหญ่เจ็บข้อมือของมนุษย์ออฟฟิศเนาะก็จะมาเนี่ยเอ็นปลอกเอ็นนิ้วโป้งอักเสบหรือว่าเป็นตรงนี้พังผืดตรงข้อมือเนาะเพราะฉะนั้นหลักๆแล้วค่ะ เราก็อาจจะต้องลองเปลี่ยนเมาส์จากเมาส์ที่มันแบนๆปกติอะเปลี่ยนเป็นอันนี้เขาเรียกเป็นเมาส์แนวตั้งหรือว่า vertical mouse เนาะมันก็จะลดภาระเส้นเอ็นข้อมือเราทั้งสองฝั่งเลยที่เป็นกันบ่อยๆ อันถัดมาอันที่ สี่ ก็คือหาไอ้ตัวแป้นรองข้อมือเอามาวาง อันเนี้ยมันก็จะลดแรงกดทับได้เนาะทีนี้บางคนเปลี่ยนมาหมดแล้วทั้งสิ้นทั้งปวงยังเจ็บอยู่เลย แสดงว่า หนึ่ง ปลอกเส้นเอ็นเราอาจจะเริ่มเปื่อย หรือว่าตัวกล้ามเนื้อรอบๆเนี่ยมันเริ่มไม่ค่อยแข็งแรง